ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ โอ้ยหิว <laughs> โอ้ยหิวนะคะ โอ้ย เห็นสับปะรดนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะกล้วยนะคะ <laughs> เห็นทุกอย่าง ร้องนะคะ วันหิวทานได้ทุกอย่างแล้วนะคะ สับปะรดมาแล้วนะคะ หลังจากที่ อ่าไม่ได้ทานนานนะคะ เป็นอาทิตย์นะคะ เป็นอาทิตย์เลย อาทิตย์เกือบจะสองอาทิตย์นะคะ มาแล้วนะคะกำลังลงนะคะ สับปะรดของอ้วนกำลังลงแล้วนะคะ ลงได้เยอะแล้ว ลงฝั่งนู้นนะคะ สับปะรดของน้องๆนะคะ น้องช้างทั้งสี่เชือก เอาไปให้พี่กิ๊กก่อนเลยนะคะ พอควานเดินไปแล้วนะคะ เอาไปให้พี่กิ๊กหรือไปให้คุณแม่เนาะ เอาไปให้คุณแม่ก่อนนะคะ แบ่งพี่กิ๊กด้วย กำลังจะไปตัดหญ้านะคะ แต่ว่าสับปะรดมาพอดี อ้วนกินอ้วนอ้วนอย่าเล่นอ้วน สับปะรดมาแล้วนะคะ ได้ทานสับปะรดแล้ว รอคิวนานเลยนะคะ <laughs> รอคิวนานเลย เพราะว่าน้องช้างสั่งเยอะนะคะ สั่งเยอะมาก ตามคิวนะคะ เขาส่งตามคิว วันถึงคิวอ้วนแล้ววันนี้ได้แล้ว ค่อยๆ อ่าหยิบนะคะ ทีละใบทีละใบนะคะ ดึงทีละใบทีละใบ เอาไปไหนนะ ฮะ อาอ้วนเอาไปไหนนะ <laughs> เอาไปให้แม่หรือเปล่าเนาะ ถือไปต้นหนึ่งนะคะถือตับสับปะรด ต้องขอบพระคุณคะแนนนะคะ จากแม่ๆนะคะ ที่เมตตาอ้วนแล้วก็ครอบครัวนะคะทำให้น้องช้างได้มีสับปะรดทานนะคะ คะแนนจากการขายอาหารนะคะ ขายอาหารให้น้องๆนะคะ หักค่าใช้จ่ายก็นำมาเป็นค่าสับปะรดนะคะ ให้น้องช้าง อ่าแล้วก็จะมีอาหารม้าด้วยนะคะ อาหารม้าแต่ว่ายังไม่มานะคะ สั่งไว้แล้วนะคะ ยังไม่มา ค่อยๆสั่งนะคะ อาหารน้องม้าสั่งเยอะไม่ได้นะคะ สั่งจองก่อนล่วงหน้าและสั่งเยอะไม่ได้เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ สูงมากๆต้องขอบพระคุณคะแนนจากแม่ๆค่ะที่เมตตาอ้วนแล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ ถือสับปะรดไปกินใกล้ๆใกล้ๆแม่นะคะ ไกลแล้วนะคะ ลงได้เยอะแล้ว ฝั่งนู้นนะคะ ลง เอาไว้ฝั่งคุณน้า <laughs> ไปยืนกิน ยืนกินใกล้ๆคุณแม่นะคะ อ้วนอะไรไม่อ้วน เยอะธงท้ายมาฝั่งนี้เร็ว อ่ะจะเดินไปหาแม่นะคะ หมดแล้วนะคะ คุณน้าหมดแล้ว <laughs> อาปากรออีกแล้วนะคะ อาปากรอเลยนะคะ อ่าอาปากรออ่าเหมือนจะบอก อ่าพี่คนที่ลงสับปะรดนะคะ ว่าขออีกนะคะ <laughs> คุณน้า ไก่ก็ขันทั้งวันนะคะ ไก่ ไก่บ้านอ้วนนะคะ ร้องทั้งวัน หมดแล้วคุณนะหมดแล้วนะคะอาปากรอแล้วเดี๋ยวสักพักก็จะกัดมือนะคะ <laughs> จะกัดมือแล้ว เหมือนจะบอกว่าหมดแล้วนะคะขออีก พี่เขาช่วยกันลงนะคะ ช่วยกันลงสับปะรด ค่อยๆลงนะคะ อ้วนแบ่งคุณน้ามั่งอ้วน อ้วน <laughs> อ่าพูดไม่ทันขาดคำนะคะ เสียงมาแล้วนะคะ <laughs> เสียงคุณน้ามาแล้ว เสียงเล็กเล็กนิดเดียวนะคะ เสียง รอก่อนคุณน้า หมดแล้วนะคะ เมื่อสักครู่พอควานให้ <laughs> เรียบร้อย ดูท่าดูท่าอ้วนยืนทานนะคะ อ่าไขว้ขาด้วย <laughs> ยืนทานแบบอ่าสบายใจนะคะ มีการไขว้ขาด้วย อ้วนถนัดแบบนี้ <laughs> อ่าได้แล้วนะคะ <laughs> ได้แล้วหนึ่งต้นนะคะเมื่อสักครู่ พี่คนที่ลงสับปะรดโยนให้นะคะ ได้แล้วหนึ่งต้น <laughs> คุณนะ ค่ะขอบคุณคะแนนจากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาอ้วนนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะทำให้อ้วนได้มีสับปะรดทานนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากแม่ๆติดตามรับชมด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ